สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันในกิจกรรมภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนตัวอักษรที่เราเรียนไปนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะเด็กๆยังจำได้ไหมคะแล้วมาเริ่มดูกันเลยตัวแรก ออกเสียงตามด้วยนะคะเด็กๆ
A B C D E F G H I J.
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย K เด็กๆพูดตามคุณครูต่ายนะคะ K K King พระราชา K King พระราชานะคะ ตัวต่อไปอีกหนึ่งตัว ตัว L L เด็กๆพูดตามนะคะ L L Lion สิงโต วันนี้เด็กๆก็จะได้รู้จักตัวอักษรเพิ่มอีก 2 ตัวนะคะ แล้วเราไปทำกิจกรรมสัปดาห์นี้กันนะคะ ไปดูกันเลย กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆระบายสีภาพแทนอะไรคะ ซานตาคลอสนั่นเอง เดี๋ยวเรามาระบายสีภาพกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลย
The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a
เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะครูต่ายระบายสีสวยไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบายได้ตามจินตนาการเลยนะคะ สำหรับต่อไปเราจะมา ใช้กรรไกรฝึกตัดกระดาษกันนะคะ เด็กๆเห็นตามรอยปะไหมคะ ตามรอยปะ เราจะเริ่มตัดกันเลยนะคะ วิธีการใช้จะมีรูที่1กับรูที่2 รูเล็กกับรูยาว ให้เด็กๆทำนิ้วอย่างนี้ค่ะ นิ้วโป้งใส่ที่รูเล็ก นิ้วชี้กับนิ้วกลางใส่ในรูยาว เด็กๆลองขยับขึ้นลง ต่อไปเราก็จะตัด งานของเรานะคะ เด็กๆตามตัดตามรอยปะ ได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเราไปตัดพร้อมกันเลยนะคะ
Until we get some, so bring some out here. The tidings we
แทนแทน ออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆคนไหนทำได้แล้วคะ ต่อไปนะคะ เราจะตัดตามรอยปะอีกครั้งหนึ่งเด็กๆสังเกตรอยปะที่หนวดของซานตาคลอสนะคะ ยาวๆเป็นเส้นเลยเราจะตัดลงมาเป็นแถวยาว พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
พยายามตัดให้ตรงเส้นรอยปะนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือ ในการตัดกระดาษ ได้มาแล้วค่ะ ซานตาคลอสของเรา แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ สีหรือว่าดินสอก็ได้นะคะ เอามาม้วนที่ ทำไมคะ หนวดของซานตาคลอส เด็กๆฝึกม้วนได้เลย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy
ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับซานตาคลอสของเด็กๆว่าเป็นอย่างไร สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
Bring us some figgy pudding. Now.